สวัสดีครับ สุขใจอยู่ในสวนกับน้าเล็ก วันนี้พามาดู กล้วยไม้กะเรกะร่อนที่น้าเล็ก ตัดแยกออกไปนะ มันเหลือเยอะแค่ไหน แล้วก็พาไปดูต้นที่น้าเล็กเอาไปปลูกเกาะใหม่ ปลูกแบบไหนกัน อ่ะเดี๋ยวไปดู เนี่ยมันกอใหญ่มากเลยต้อง แยกออกนะนี่ฮะตัดออกไปเยอะเลย เหลืออยู่ด้านบนนะนะฮะ ด้านบนเขาก็จะได้ แตกหน่อใหม่แล้วก็ได้ออกดอก ส่วนฝั่งที่อยู่ฝั่งตะวันตก ฝั่งนี้ ตัวนี้ไม่ได้ยุ่งเลย ก็เลยเนี่ยออกดอกแล้วนะ นี่นี่นี่ช่อดอกของเขากำลังแทงช่อดอกออกมานะ นี่ อ่ะเดี๋ยวไปดูที่น้าเล็กแยกไปปลูกว่าปลูกกันแบบไหน อ่ะนี่ฮะ น้าเล็กก็เอามาผูกเกาะกับต้นตะแบกอีกต้นเหมือนกัน นะ ใช้เชือก เชือกฟางผูกรัดแน่นเอาไว้นะยึดเอาไว้ อีกหนึ่งต้นนะแยกไป เดี๋ยวไปดูอีกฮะ อ่ะนี่ก็อีกหนึ่งกอนะ เอามาผูกยึดไว้ ที่ต้นตะแบกเหมือนกัน ข้างทางนี่แหละ เนี่ยใช้เชือกฟางผูกแล้วก็ น้าเล็กใช้กาบมะพร้าว ตีอัดเพื่อให้มันยึดให้มันนิ่งให้มันแบบไม่ขยับอ่ะ นะ นี่ฮะ อ่า กอที่สามนะ กอที่สามก็ผูกกับต้นตะแบกเหมือนกันอยู่ทางทิศตะวันออก เนี่ยน้าเล็กก็จะใช้ กาบมะพร้าว รองไว้ข้างล่างนะไม่ได้ไป รัดตรงนี้เลยตรงนี้จะใช้เชือกฟางรัดไว้ นะเนี่ย เชือกฟางรัดไว้ ต้องรัดให้แน่นเพราะว่าต้นตะแบกเนี่ย มันไม่มีเปลือกให้เกาะนะมันไม่เหมือนไม้อย่างอื่น เนี่ย อะไรก็ต้องใช้กาบมะพร้าว ตียึดด้วยนะนี่นี่นี่ยึด ใช้ตะปูตียึด แล้วก็ เชือกฟางผูกไว้ อ่ะและอีกกอใหญ่ๆ นะเล็กก็ปลูกใส่กระถางนะ แล้วก็เอามาแขวนไว้กับ นี่แหละไอ้ต้นจามจุรีหรือต้นฉำฉาเนี่ย เนี่ย ตรงนี้ก็อาจจะหา อะไรมารัดมาเสริม เติมแต่งให้เขาอีกนะ นี่แหละวิธีการปลูกแบบธรรมชาติสไตล์น้าเล็กละ นะก็มีหลากหลาย นะดูเพลิดเพลินกันไปนะก็เป็นความสุขของเรานะได้เรียนรู้ได้ศึกษากันไปเรื่อยๆนะ ตรงนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นมุมธรรมชาติที่สวยงามนะอีกมุมหนึ่ง สำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ